ดิน
เล่น
ไปแล้ว
เล่นไปเลยเอ้า
ไปแล้ว
โอ้เล่นไปหาพ่อจัน
ไปหาพ่อจันแล้วมาดิอ๋อฮะหนูมันไปเอาไว้ตรงไหนนะพ่อจันพ่อ พ่อรถพ่อจันเลย
เล่น
พ่อขึ้นรถเลย ขึ้นรถเจ้านี่มาบ้าง
โอ้ปีนี้
<laughs> นี่นี่หอยอยู่ป้ายรถเลยนี่ หอยป้ายรถพ่อจันเลยเนี่ย
โอ้กลับเลยอยู่กับย่านที่
เสี่ยวเพิ่น <laughs> เสี่ยวเพิ่นห้องไง
โอ้ยไปขึ้นต้นไม้ โอ้ย
ขึ้นต้นไม้แล้ว
ห้องยังไม่ได้เคยเห็นแค่เทื่อเลยลูก
เออลูกก็บ่เคยเห็น เล่นไปดึงผายผูกแขน
ไม่ได้ปากคือมันที่
น้ำรถพระจันทร์เมื่อกี้นี่ พ่อไปถ่ายเบิ่งใกล้นี่
โอ้
ไปกันใกล้ ไปแล้วพูด
ไปแล้วไปแล้วขึ้นรถคอยแล้วผู้ ไปแล้ว
เบิ่งเด้อเพี้ยนเลย เพี้ยนเลยนี่ หาน
ห้องลิ้น
เสียงเพิ่น
ซบไปเลยลิ้น
เอื้อยเพิ่นยังถามแต่ทางเขาพุ่นติ
นี่ห้องอยู่ เออเอื้อยเพิ่นน่ะถามเชียวเพิ่นน่ะถามอยากเห็นเอาให้ให้ให้
กินกระแลมติเฮ้ย
กินกระแลมกระปิน ได้เสียแล้วไม่ดินจักเจาะ
ไม่ลิ้นน่ะ
ค่อยๆดูค่อยๆค่อยๆ พญานาค
สีชมพู สีชมพู
อันนี้ธรรมดาอันนี้นะ บอนะเอาน้องให้น้องนะให้น้องนะ ได้ก่อน
ใช่ถ้าแต่ว่าน้ำธรรมชาติบ่เป็นนั่น
เอาเย็นว่าพญานาคเพิ่น พ่นน้ำลายใช่ปะ <laughs> โย
โอ้ไปได้
เอาไปได้เลยบ่นะโอ้น้ำสีเขียวแท้ปะลุง อืม
แต่เป็นเล่นน้ำปลาพุ่นน่ะ
อืมปูนปลาก็เป็นสีน้ำเงินวะนี่
งามงามงาม
เออมามา
ลง คืออย่าง
ยังดินหอยแขนหอยขาแล้วอยู่ดิน
เนี่ยห้อง
ห่าน อันนี้แล้วที่ดินอยากมาเห็นนะ
ก็อยู่ที่นี้บนเห็น
เออดินว่าอยากเห็น เห็นเลยบาทนี่ป้าลุงเอ้ยดินอยากเห็นตัวยังดำๆนี่บอกชะดินแน่ป้าลุง
เอาให้ดินน่ะ
อู้อู้ไปเลยบาทนี้ดิน ไปน้ำไอ้จัวพุ่น
หนาแล้วคือขาวแล้วน่ะ
ไปไปเบิ่งนะไปเบิ่งไปไปเบิ่งนะเราเราพาขึ้นแล้วเอาไอ้จัวจับไปเลยเด้อไอ้จัวจากทั้งย่านทั้งอยากเบิ่ง อืม
เห็นบ่
เอาเดี๋ยวอ่าชื่อน้ำเป็นครับ
บ่ยานเนาะ เอ้ย หาแล้วคือขาวให้แก้มมันน่ะ
อ่าแก้มขาวท่าดิน เสียงน้าห้องอู้อู้กินนี่นะ
ไอ้น้อยมันบ่ย่านเด้อไอ้น้อยนะนี่
อ่า
มันบ่เอาบ่ฮู้ลิ้น
<laughs>
เอานมมาให้กินนะ
มาแล้วไป เชอรินย่านว่ะ ทั้งย่านทั้งอยากเบิ่ง เชอรินน่ะอยากมาเห็นอันนี้ อยากเห็นหยังตัวชะนีแบบคนอื่น พี่น้องเลยเนาะ อ่าน้องเชอเพิ่นมาหลายรอบแล้วแต่ว่าบ่เคยเห็นบัดนี้เพิ่นไปเลื่อนไปในเฟซ
คือทำคือ
เพิ่นเห็นบัดนี้เพิ่นก็เลยอยากมาเบิ่ง มื้อนี้ก็พากันมาทำบุญอยู่วัดมหาโชคป้าลุงเลยเนาะ
ทำบล็อกไว้ก็ลุงคุยเยอะเลย โหลดลงมาหาเขาจ้ะ
พอดีมาพ้อสิ่งที่ตาดำเพิ่นอยากเห็นเลยเอาทักทายสบายดีป้าลุงเด้อ สบายดีสวัสดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะ อืม
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยปากเลยนี่ เดี๋ยว ปาก
ไอ้บดิน
เออกินนมอีกนี่นอนกินนมเจอกันนี่นี่
เออ อ่ะฝนตกฟ้าห้องมื้อนี้พี่น้องเลยเนาะ ฮึบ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 
ทุกคนจะนอนกินนมเลย
เห็นบ่ลูก กินขนมเจอดิน
เล่น
ไปแล้ว
เล่นไปเลยเอ้า
ไปแล้ว
โอ้เล่นไปหาพระจันทร์
ไปหาพ่อจันแล้วมาดิอ๋อนั่นอู้มันไปเอาไว้ตรงไหนนะพ่อจันพู พูรถพ่อจันเลย
เอ๊ะ
พ่อขึ้นรถเลย
เออ
ขึ้นรถเจ้านี่แล้วบ้าง
ปีนั้นนี่
<laughs> นี่นี่หอยอยู่ป้ายรถเลยนี่ หอยป้ายรถพ่อจันเลยเนี่ย
โอ้กลับเลยอยู่กับย่านที่
เสี่ยวเพิ่น <laughs> เสี่ยวเพิ่นห้องไง
ห้องเลยมันคือต้นไม้ ห้องเลย
ขึ้นต้นไม้แล้ว
พ่อยังไม่ได้เคยเห็นนี่คืออะไรลูก
เออลูกก็บ่เคยเห็น เล่นไปดึงผายผูกแขน
มันจะปากคือมันที่
น้ำรถพระจันทร์เมื่อกี้นี่ พ่อไปถ่ายบังใกล้นี่
โอ้
จะไปกินใกล้ ไปแล้วพูด
ไปแล้วไปแล้วขึ้นรถคอยแล้วผู้ ไปแล้ว
อย่างคือคนเลยนะ
รถพระจันทร์มีป้ายมาชื่อเลขแล้วนี่
เขาพื้นรถเดี๋ยวลิ้นเลย
เขาเลย
ตัวยังบอกพระจันทร์อยู่
ท่านี้
บอกปลาลุงอยู่เมนบ่
มัน มันแบบ มันจะคืนรถ มันจะคืนรถกระเล่ม
มันจะกระโดดแคลม
ขากระเล่ม
ขายกระแลมลิ้นก็ไปซื้อซอยที่ล่ะ
เบอร์
เอาสบายดีป้าลุงกันนะพี่พี่
ยายไม่หยอกเขา
สบายดีงาม สบายดีบ่น้ำ
อะไรดี
ป้าลุง
ยายไม่หยอกเขาเหรอ
ไปไปหาป้าลุงเบิ่งไปว่าเป็นตัวยังปะ อันนี้ไว้ท้ายรถให้ลูกแล้วบ่ เอาล่มมาตัวหนึ่งตัวสีชมพูสีแดงสีแดงตัวสีแดง ไอ้ป้าลุงเอ้ยเนาะพาตาดำมาทำบุญป้าเตอร์ป้าใหญ่บ่มาป้าเตอร์เมารถ ป้าใหญ่เมารถ มาแต่บ่าวยักษ์กับน้องอินเตอร์สาวนางเนาะ มาอาบุญน้ำการมื้อนี้หลังจากให้พ่อตู้จาเพิ่นตู้จาบ้านเฮาหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้ยาพ่อเพิ่นมา อวยพรรถ สู่รถน้ำให้ รถใหม่ก็เลยเลยมาวัดนี้เด้อบาทเนี่ย พาเตอมาวัดมหาโชคสองรอบแล้วแจ็คเตอบ่
โดย
สองรอบที่สอง
สองแล้ว
จ้าก่อนดิ
จ้ากัน
ดิ้งหน่อยไปไปเบิ่งเพื่อนไป
สบายด
ไปีเบิ่งเพื่อนคือเจ้าเลย
โอ้ลูก
ไปไป
คือเพื่อนบ่มาพี่กันฮะ
ไปเบิ่งเพื่อนไปเบิ่งเพื่อน ไปเบิ่งเพื่อนไปไปน่าให้เพื่อนผูกแขนให้เลยเตอเด้อ ฮะ ย่าแล้วให้มาเล็บไปไว้ในถ่ายรถ ไปแม่ไปเอาไว้ใกล้ๆ แต่ดำเพิ่นไม่ได้ ยังมาวน ยังมาวนน้ำ อันเชียวเพิ่นอยู่แต่ดำเอ้ย
แล้วมันจะได้ไม่ไม่หลัด
กินแคมพ่อนะ กินกระแลมก็เป็น
ยุกแก้ดิน ต้องมาให้จับ
มาให้จับได้กินกระแลมได้ดิน ซื้อกระแลมเลี้ยงน้องนะแม่ดิน
ถ้ายินเขียวอะไรเนี่ยน่ะ
ไปบ่ทั่วบ่
เย็นแขว
แซ่บบ่
ลองดู
เออที่ผม
ญาติ ญาติหยังเราบ่ได้เห็นหยังเล็บก็บ่ได้มีได้พอ
อ่ะ
เฮ้ยยังอ่ะ
ยินไว้เลย
อ่าเพิ่นเป็นหกสิบเนาะเนาะ
กินไม่ไผ่วะ
ตื่นเต้นเลยเห็น
อืมโอ้เนาะ มีตัวเดียวบ่เพิ่นบ่มีนั่นบ่เนาะบ่มี
มีหมู่บ่
จับรู้
อย่างไรเด้อ
จับมือด้วยค่ะขอจับมืออยู่ดิ
ไม่ไหวจับเลยแม่
บ่ให้จับบ่
มันชิดออกเลย
ได้
เออที่ออกที่ดินน่ะบ่อยจับมั้น
โอ
บ่ให้จับได้กินแลมแหละ เตอเบิ่งเตอเพี้ยนเลย
ว้าว
เพี้ยนเลยนี่ ห่าน
ห้องลิ้น
เสียงเพิ่น
เอื้อยเพิ่นนั่งถามแต่ทางเขาพู้นติ
ลิ้นห้องอยู่ เออเอ้ยเพิ่นน่ะถามเชียวเพิ่นน่ะถามอยากเห็น
เอ้ยสุดเนาะ
เอาให้ให้ให้
กินกระแลมติเฮ้ย
กินกระแลมกระปิน ได้เสียแล้วไม่ดินจักเจาะ ค่อยๆดูค่อยๆค่อยๆคันเฮ็ดไปซั่นเดี๋ยวเพิ่นให้เด้
เลยกินกระแลมบ่ได้กินอันนี้
เพิ่นก็อยากจับแน่ย่านแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เงินยิบเด้มันเงินยิบแล้ววะ
เออขึ้นแล้ว ขายกระแลมซอยเลย
ฮบฮบ
ปึ๊บหมุนไปเลย <laughs> อ๋อจ้ะ
เด็กเพิ่นก็กินกระแลมคือกัน
มันหมุนไปเลย
ตลกเลยบ่ เพิ่นจะเอาแบบไรอันนี้ให้แม่ยายก่อนเอาไปให้แม่ยายก่อนแต่จังว่าเอา
โอ้เธอยังตื่นเต้นเลยหมอเชอเลย อ่าน โอ้โห
อืม พี่กินบ่เนี่ย
อารมณ์
เอาเย็นแน่น่ะ
เอาใส่นี่เนาะ ใส่ข้าวจีเนาะ
กินน้ำเซย ดินดินดินบ่เฮ็ดไปซั่น
กระเดมขึ้นเอาเลยบ่
เป็นตัวผู้เนาะ
เอาไปให้เอื้อยเอื้อย เฮ้ยเยอะนึง
นั่นหยัง เฮ้ยฉันเลย
อืมอืมอืมหายแล้วดินหายแล้ว หายแล้ว
เบิ่งยังกินนี่นะ
ไปรถไปรถพ่อ
เออเพิ่นห่วงรถกระแลมเพิ่น
ฮะนี่
อู้จุกจุกอู้ อู้อุกไหมว่าแม่อุกอ่ะ อู้อู้ก่อนนะแม่ เออ
แซ่บบ่
นี่แก้วขาว
ทำไมที่นี่วะเรา โอ้ไอ้นี่ยังคักกันนี่เด่นเลาะติงดอง เก่าท้องให้เอาจัวว่าไงดิ
นิ่งช่วงแล้วว่าไง
นิ่งช่วงดิ
หน่อยจับเลยฮะ
เออจับก็ได้
หูนะหูอยู่ มาให้มาให้
จับแม่งหมักจับมา
เออ
นอนอาบน้ำตลอดเลย
เออเดี๋ยวให้จัวดิ
โอ้ยบ่ได้อยู่ดิ
อ่ะ ไปแล้ว
เอาเอาง่ายว่างั้นเนาะ
ไปไปเฮาไป
ง่ายว่างั้นเดี๋ยวย่านดิ
พูดตัวนะเชี่ยวเพิ่นน่ะมันแห้งคัก
ยังตื่นเต้น
เออแห้งตื่นเต้นอยู่เนี่ย โอ้ย
อ่ะแม่อ่ะแม่
แม่แม่
ไปบ่เฮาไปไหว้ก่อนบ่
ไป
ไป
ไปพากันไป
ไปไหว้มัน
ไปเห็นที่นี่รถจนลืมหาทำบุญเลยป่าดงเลยเต้นลองๆ อู้อันนี้ว่าเสียงอย่างไรอู้ อ่ะเอาแพ้ เอาตัวเอาของเสื้อก็ได้ของอันนั้นหายจัวก็ได้ตัวนั้นนะ เธอจับให้หน่อยก็เธอ หรือว่าจัวบ้าง
ขึ้นแล้ว
โอ้ยตักค่อยๆที่หล่าปลาลุงกับปิ้นบัวเด้
กล้องเพิ่นจ้ะ
ตากล้องไม่ตากล้องมือใหม่ ปลาลุงไงไปบายดีเด
อืม โอ้ยสบายด
้อปลาลุงเลยเนาะ
ี
แม่อยู่บนนี้มันคำอ่ะ
พาลูกสาวมาทำบุญอยู่วัด
อืม
อ่ามหาโศกมื้อนี้
โอ้ย ไปหาจัวไปไปทำไปไป ไปหาจัวไปนะฮอดน้ำจักไอ้หมดเวลาน้ำจัก
ไม่ได้ยัง
ฮะ
ได้ยัง
นี่เด้ เอาจังไง ฮะ อ๋อจุกเอาว่าจุก หกสิบ เอาแบบไหน ไอ้เอาแบบไหน บอกเอาเป็นคำมาเบงบ่ได้
เออ
เอาเป็นคำมาเบงทางเบงทางได้ใช่ไหม
คือกันบ่
อะไรมันเป็นคันบะลูกคันบะอะไรนี่ค่ะ พิซซ่าหกสิบ คือกันเนาะ
เอาก็บ้าเอาเลยเป็นหยัง อืม
มาเอาพาดเอา
อืม
อ่ะขอพรเอา
นี่แค่นี้เป็นเป็นบ่ายวะนี่นะ
มันแบบว่า
ว่า
เอาแบบที่เพื่อนอ่ะ
อืมเป็นไหว้จุดหลายจุด มีบ่ายพญานาค บ่ายพระครุฑพระมีห้าจุด หนึ่ง สอง สามสี่ห้าจุด
สีดำสีดำอ่ะ ใส่ทูบเนี่ยนะแม่คนน่ะอ่ะเอาใส่ทูบเลยนะ
พญานาค สีชมพู สีชมพู
อันนี้ธรรมดาอันนี้นะ บอเอาน้องให้น้องให้น้อง จ้าก่อน จ้าก่อนจ้า เออพญานาคไปไปไป พอมี อ้ายเธอไปนะ อันโจ้ไว้แต่มุนมุนมุนนั่นก็ได้มุนมุนมุนทางตรง
โอ้ต้นทุนนี่คุณเลย
ไปวันนี้ป่าดงเลยเนาะเปลี่ยนมือกล้องกัน ไปคัน
ใบง่ายเลย
กับ ขอพรกัน สบายดีเอ้ยนั่งเลยลูก สบายดี
หอมนะย่องใบมันหลุด
ถือเอาถือเอาเจ้าน่ะถือเอาเพราะว่าเอ้ยนางนะบ่มีมือ ถือเอา
อากาศดีเลยป้าเนาะ
บ่มีมือคือกัน ถือเอาล่ะ บรรยากาศดีเลยมื้อนี้พี่น้องปกตินี่มาแดดเนาะ บรรยากาศดีดีป้าลุงเอ้ย เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่ อ่าผู้คนเพิ่นมาหลายพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเฮา มาหลายเลยพี่น้องเอ้ย อืมป้าเพิ่นเมารถบ่มานำ
มือขอกับมือกันเลยเนาะ
ฮะ
<laughs> มือขอกับมือกันเลย
<laughs> ว้าวไป เพิ่นคอหลายโพดว่าคือเจ้านี่ช่วงชีภาระหลายคอหลายเพิ่นหันหน้าหนีเลย อืม <laughs> เป็นมื้อสันวันดีพี่น้องเอ้ยเป็นมื้อที่เฮา ท่านได้เกี่ยวข้าวเนาะเพราะว่าเมื่อเช้านี่เกี่ยวรอบนึงแต่ว่ารอบบ่ายนี่คือสิเป็นคนไปแล้ว เกี่ยวให้น้อยนึงเนาะ
เดี๋ยวให้เดียวนั่นแหละ
ว่ามื้อนี้ก็คือว่าสิมีพายุฝนจักสิดุนเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกอยู่ระหว่างทางเข้ามาก็ได้ อืมงามแท้ดีนี่นี่มานะแม่มายืนเรียงกันนะแม่
เกี่ยวดิ
สิถ่ายรูปให้นี่หมองนี่ได้นี่ มุมนี้ได้งามนี่
นี่มานี่นะไปดูว่าเราสองคนมา
มาเตอร์ยืนยืน เด้อเด้อเด้อ หนึ่งสอง โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ไปเลย เก็บภาพบรรยากาศผู้ละแจ๊ะจองแจ๊ะมาดูเลยเนาะ บอกให้บ่าวลาวมาขอพร นำอันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก่อนป๊าโตสมบวังพญานาคอีดอ
ปลายังเฮ้ยปลาคาบบ่เพิ่นเอิ้นน่ะ
แม่น
น้ำใสคักแท้นี่นะเฮ้ย
น้ำสีน้ำเงินนึง เนาะเพิ่นใช้สีจังเลย
เออใช่ได้แต่ว่าน้ำธรรมชาติบ่เป็นนั่น
เอาเยันว่าพญานาคเพิ่น พ่นน้ำลายใส่บ่
แม่น่ะเพิ่นน้ำลาย
<laughs> โย
โอ้ไปได้
เอาไปได้เลยบ่นะโอ้น้ำสีเขียวของแท้ปะลุง อืม
ใส่เป็นแหล่งน้ำปลาพุ่นน่ะ
อืมปูนปลาก็เป็นสีน้ำเงินวะนี่
งามงามงามปลา
เออมามามาจั่วจั่วให้ถ่ายรูปอีกแล้วเพิ่นจะถ่ายรูปปะลุงเอ้ยมาเพิ่นครั้งแรกว่าบ่าวลาวมานี่ เอาขอพรให้เต็มที่ฉัน คือสิลายดอกบ่าวลาวเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไป อืมเอาให้ไอ้เชื่อไหวกับพ่อจันก่อนอ่ะ อืม เด้อเด้อเป็นทางให้ ไป ไปพายเตยย่างก่อน เห็นบ่เตอ บรรยากาศดีแท้มื้อนี้ ฮะ
ปลาที่ยังลูกปลาเนี่ย
สีฟ้า
อ่ะ อืมหลายแฮะ
อืม
ปลาที่กิ่ว
ปลาสีสิว อ๋อปลาสีสิวหรือว่าน้ำสีสิวก็ได้ว่าปลาสีสิว พาเตอมาเลาะก่อนแม่ยังตุจ้าอยู่ แม่ยังตุจ้าอยู่ เอากระเป๋าทูนี่ดิ โอ้ อือโอ้อ่ะตุจ้าจ้าจ้าอ่ะอ่ะเช้าเจ็บเช้าไข่เนี่ยอ่ะจับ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 เช้าเจ็บเช้าไข่เด้อเช้าไห้เช้าห้องเด้อเตยจ้าจ้าบันนี้จ้า เอา กินนมเฉยนี่ จ้าได้ไหมจ้า อ่ะอ่ะเช้าจ้า ดึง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  อ่ะจับจับจับ อ่าอ่าขี้ห้ายขี้เชงขี้เอ็นขี้ไข่ไปน้ำ อยู่ปะอยู่วัดอยู่ว่าพี่บ้านนี้ลงใต้ลงต่ำพูนบ้านนี้ เอิ้นแม่แม่นางนะ แม่นางเอิ้นได้ไหม แม่นาง ป้าเอิ้นดู ป้า เอิ้นป้าเป็นเอิ้นแม่บ่เป็น จ้าได้ไหม จ้า ทุจ้าได้ไหมผู้เห็นบ่ทุจ้าเห็นบ่ จ้า อยากนอนนะอันนี้ ตาเบื่ออยู่อยากนอนบ่ หืม เออเออ ไปหาเอ้ยเชอ ตุจ่าอีก ตุจ่าอีก จ้าจ้าจ้า ขนมเบงสีเหลืองดอกดาวเรื่องอะไรดุ อะไรพอมีเทียนอยู่ พอ ทูบนะ มีอยู่ มาตุจ่าปะเตอปะตุจ่าปะตุจ่าปะ
สีขาวหรือว่า
สีขาวก็ต้องเป็นพุ่นแล้วว่า
มีแล้วสีขาว
สีเหลืองก็ได้
อืม
เหลืองขาวก็ได้
นะ
นั่งลงลูกนั่งลง อืมอ่ะเตอนั่งลงสุจ้า อ้าวทุจ้าบ้านเฮา สองคนเฮา จ้าแล้วไม่เชื่อทุจ้ากัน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 ทุจ้าทุมานุ่มมือนุ่มมือทุจ้าจ้า ป้าลุงเอ้ยจ้าเพิ่นเห็นทุจ้าใหญ่แช่ม เพิ่นเห็นพระทุจ้าใหญ่แช่ม อ่ะนมลงลงนมเลย
มาพี่ตู้
สาธุอ่ะนมลงลงกะอืม
มานบก่อน
อืม
นั่งลงนั่งลง
อืม
อืมยกมือเด้อ
จ้า อ่ะนมมือนมมือนมมือนะลุงนะนมมือลุงนะ จ้าเด้อ ไปเชื่อไปย่ำมาอีกไปเชื่อ อ่ะนมมือนมมือนมมือจ้าเป็นให้เด้ออ่ะนมมือ อืม อ่ะอ่ะ จ้าเรียบร้อยแล้ว จ้าแล้ว อืมจ้าเด้อบันจ้าก่อนจ้าก่อนจังไป จ้าเออจักได้ได้นี่ป้าลุงเลย จักจ่ายได้นี่ อ่ะให้ป้าจันตั้งไว้ อืออ่ะป้าลุงไว้ <laughs> มืดแน่เนาะป้าลุงไอ้มุมนี้ ไปเจอจ้าแล้วลูก
เดี๋ยวไป
เอาเสียบไว้เสียบไว้ระวังทูบปักมือเด้อติดมือเด้อเอาแม่พอไปบอกบอกเพิ่น
เสียบลงลูก
เสียบลงขี้ดินหันอยู่ริมริมหัน
เสียบเลย
เสียบลงเสียบลงเออ
มันมันได้
บ่เป็นหยังเสียบอยู่ริมริมหัน
มองไหนบ้างเสียบแล้วลูกเออ
เออใช่แล้วนั่นแหละเสียบลงฮึบ ทูบบะนี่
โอเค
อื
แม่
ม
คนปะเทียนมันออกเลือดออกเลย
เออใช่
คนปะเทียนบุญน่ะ
โอ้พอจันไปเหยียบบ่พอจันบ่เบิ่งนี่ เอ
อืม
อ นี่บ่อันนี้บ่อันนี้บ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เฮ้ยลูก
ไปเบิ่งดูไปเบิ่งน้ำพอจันดู
เราไปเหยียบตรงไหนเนี่ย
ปะเทียนเพิ่นน่ะแม่นบ่พ่อเบิ่งดู เพิ่นไปเหยียบบอนทูบบ่ไปเบิ่งทางไปบอกพ่อไปไปไป
ไปเหยียบอยู่พี่
อืมเนี่ยลูกน้องจะจับไปเบิ่งไป มันมีเลือดออกได้พ่อเพิ่นไปเหยียบอีช้างแก้วไปจัก เบิ่งดูฮะ
ไม่ได้เหยียบ
มาพี่มาพี่ฮะ
ไปไปเบิ่งน้ำพ่อไปถือเกิบอันนี้ถือเกิบ
คือเกือบแล้วใช่ไหมนี่เด้อ
อ๋อเพิ่นถอดเกิบยังไปเหยียบทูบนะ เหยียบทูบคือเลือดออกจ้ะ
ไม่ถูกบ่
มองไหน บอกพอดู
ให้เบิ่งเบิ่ง
เออแต่เลือดเพิ่นออกน้อยหนึงเลือดเพิ่น <laughs> เตี่ยเอ้ย เอ้าข่อยก็ว่าอยู่คือสิครับ อ่าอ่าสิรุดเลย จ้าจ้าแล้วเพิ่นเห็นตุจ้าก็จ้าจ้าพอก่อนให้แม่อุ้มมาอยู่ ไป่ะป่ะป่ะ เปลี่ยนกันอุ้ม เปลี่ยนกันอุ้มดิ้งหน่อย
นิดหน่อย
บริคาเนาะ
ดิ้งหน่อยของป่า คำพวก
กูจะป้าแล้วลูก
<laughs> ดิ้งหน่อยเออวันทูที่ จ้า หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวพ่อไปเอานี่ก่อน
เออ
ตู้เห็นพระน้ำ
อ้าวผู้เห็นพญานาค
เออ
เพราะว่าทางนั้นมุมนั่นน่ะมันสิแจ้ง
เอ้ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวแม่เมื่อใส่ยาให้โอเค อืม เอาไปยืนบ่น้ำพอน่ะยืนบ่ บ่ยืนนะหายแล้ว ปุ๊ลุงยักษ์แล้วไปแล้วจุกแล้วไปขอพรแล้วแล้วเอาเต็มชุดแล้วว่ะ
หกตัวแล้วเราหนจันทร์
<laughs> หกโตนจันนี่แล้วจะได้เป็นบ่าวลาวถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วป้าลุงเอ้ย
เนาะ
อาวุธยังว่าอยู่บ่าวลาวตัวนี้จักสิพาเราไปกินเบียร์ก่อนนะ
เรือมันถือสิบสองล้าน
โมเมนต์บ่าวลาวตัวนี้ว่ะอ่า
เออคือเป็นถือ
อาวุธแซวละว่านี่เด้
หวยไทยบางหนึ่งนี่เนาะ
อืม
สิบสองล้านผู้บ่าวลาว
อืม อ้าวจ้าอีก คึมคึมมืดมืด ให้ลูกอันสิเฮียอะไรค่ะน้องเบงเพิ่น อะไร
นี่เป็นต้นสนเด้
ต้นสนบ่นี่นะ แม่นบ่พ่อ เพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยังอันนี้นะ
สนเอาไว้เฮ็ดไม่ไรยุง
แบบ แม่นบ่
ต้นยังเคยงามเฉยเนาะ
อืม เอ้าลุงจันทร์ว่าต้นสน
คืออันต้นคริสต์มาสเนาะ
เนาะต้นคริสต์มาสหั่นแหละ <laughs> บรรยากาศว่าลุงเอ้ย
ต้นสน
กลับขึ้นไปนี่ก็ไปหาเพื่อนด้วยเชื่อได้นี่ อู้อู้อู้เด้อ อืมอ่ะ
ไปหรอจ้ะ
เอออ่ะตัวยาอีกวันหนึ่ง เลย ไปซาปะลุงเลยเนาะเดี๋ยวไปต่อขึ้นอยู่เทิงพุ่นน่ะ ตัดภาพมาทางนี้พี่น้องเลยเนาะ ทางอาญาเพิ่นตัดหญ้า อ้าบุกเบิกก็ดีนี่ เต๋อ เพิ่นจะให้เป็น อันบอลไม่ออกโดนญาติโยมมาได้นี่เนาะ ลงมือเองเลย
แม่อยากกินไอติมอ่ะ
อยากกินไอติมขี้โมกรอแท้ อ้างามแท้อุโมงค์นี่พ่อจัน <laughs> เป็นอุโมงค์งามแท้นี่ เอาเด้อวันทู เออไป ไปถามเราดู ไปถามดูตัวดำๆไปใช้ถามตัวดู เอาได้ไหมดูอย่าง
เอาตัวเนี่ย
โอ้ยหลายแท้
เราไปนอนแล้วลูกเลย เราไปนอนแล้ว
นี่จัก
น้องสนี่น่ะไปนอนแล้ว
ไปหาแล้วไปหาต้นไม้ต้นตอกล่ะ ห่าน ไอ้ ฮึไม่ได้เห็นรู้ตัวอีกแล้ว ฮึน้อยตึก อ่ะมุมมุมมุมไปมันลุงไป มันลุงไว้ปวดแขนเนี่ย อ่ะอ่ะ ว่าไปมันลุงยัด ปวดแขน มุมมุมมุมอยู่
มุมมุมมุม
อ่าเท่าไหร่เนาะอ่ะพ่อจัว อ่า
เดี๋ยวขอใจเพื่อนคนไหน
โดยมันถึกต้องอยู่แล้วเอาไปจ่ายเพิ่นบัดนี้ขอบใจกะเท่าไหร่ก็ สิบอ่ะจ่ายจ่ายจ่ายพร้อม
นี่นี่นี่อย่างนี้
นี่เด้เอาไปนี่เพิ่นก็ได้
นี่อะไรอย่าง
ทักจะปากน้องไง
อุ้ยไอเติมเนี่ยขี้มูกย่อยอยู่เนี่ย
คือคือปากเขานี่
ไปไปป้าลุงบัดนี้เนาะ
ปากเขานี่
พากันทำบุญเรียบร้อยแล้ว
เอากินน้ำบ่ฮะ
มัน
เออ
เอาสาธุบุญคอย หังให้มีให้อยู่ดีไม่แห้งต่อไปมื้อหน้าบาดนี้เนาะบ่เจ็บบ่ไข้ซำนี้ก็ถือว่าโชคดีได้แหละพี่น้องเอ้ย โอเคสัน เอาเอาหิงเอา อันนั้นสิสิริมงคลใช้ตัวเองก่อนพี่น้องเลย ก่อนไปเวียกไปงานทางใดก็ได้เนาะ เอาซะทางแม่เชื่อก็สิได้ลำลาไปซ้ำนี้ก่อนไว้พบกันคลิปหน้าเด้อปะลุงเด้อ คลิปนี้ไปแล้วเนาะ สบายดีบ่จุกูสุคนอยู่ดีมีแฮงบ่เจ็บบ่ไข้เด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ